นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ณ โอกาส ต่อจากนี้ไป จะได้น้อมนำ คำสอนอันประเสริฐขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มากล่าว มาพูด มาพรรณนาให้เราท่านทั้งหลาย ผู้มีกุศลศรัทธา มีวิริยะอุตสาหะ มีคุณโยมแม่ คุณโยมนิ่ม เป็นต้น มีกุศลศรัทธาอย่างยิ่ง ที่จริง ต้องบอกว่า ทำงาน เหนื่อยมาหลายวันต้องเป็นวันพักผ่อนแต่ยังมีกุศลศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้มาถือศีลปฏิบัติธรรม แม้จะเป็นเวลาแค่สามวันก็ยังน่าชื่นชม ด้วยการเห็น ความตั้งใจเช่นนี้ พระอาจารย์จึงขอ ใช้โอกาสนี้ นำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า บางประเด็นที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ มาพูดมากล่าวให้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้รับรู้ ได้รับฟังเพื่อที่จะได้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ก็ให้เอามือลงแล้วกันนะ ซึ่งวันนี้ที่พระอาจารย์ตั้งใจมากในการที่จะเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในความ ธรรมดานี่แหละครับเป็นเรื่องที่พวกเราผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆคนจะต้องเจอ ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมปุ๊บ เราจะต้องมองว่าอันนี้เป็นตัวที่เราจะต้อง คอนโทรลจะต้องจัดการให้ได้นั่นคือเรื่องอะไรนั่นก็คือเรื่อง ความง่วงนอนในขณะที่ภาวนา ดังนั้น วันนี้พระอาจารย์จึงจะพูดในสี่ประเด็นเรื่องของความง่วงนอน เพื่อให้ได้เนื้อหาสาระ แน่นอนนะครับ มันอาจจะไม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่มันก็เปิดโอกาสให้พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่มาอยู่ที่นี่ได้ฝึกฝน โดยมีพวกเราเป็นผู้ฟังอาจารย์เป็นผู้พูด มีท่านอาจารย์มหาสารวุฒิซึ่งก็จบการปฏิบัติธรรมมาโดยตรงก็เข้าใจเรื่องเหล่านี้ดี มีอยู่สี่ประเด็นในเรื่องของความง่วงนอน ประเด็นที่หนึ่งที่จะพูดก็คือ บางแง่มุมของ การศึกษา งานวิทยาศาสตร์ งานวิจัย งานวิทยาศาสตร์ที่เขายอมรับกัน บางแง่มุมความง่วงง่วงนอนเนี่ยมันเกิดจากอะไร ประเด็นที่สอง ทำไมเราจึงง่วงรู้สึกง่วงนอน ใช่ไหมอ่ะทำไมเราจึงรู้สึกง่วงนอน อ่า เราอยู่เฉยๆนี้เราไม่ง่วงนอนเลย แต่ทำไมเราหลับตาปุ๊บสักครู่หนึ่ง หลับเฉยเลย เราเราหลับ แล้วไม่ใช่ครั้งเดียว ทุกๆครั้งที่เราทำสิ่งเหล่านี้จะวนกลับมาเหมือนกับมากลับมาที่เก่าอีกแล้ว ทั้งๆที่เราจะต้องข้ามพ้นอันนี้ไปแล้วเพื่อไปในด่านต่อไป แต่ไม่ใช่เหมือนเราเดินอยู่กับที่ อาจจะเป็นเพราะ เราจะต้องเข้าใจเรื่องนี้ และเราจะต้องรับมือมัน ก่อนที่มันจะเกิดเราจึงต้อง ควบคุมมันให้ได้จัดการมันให้ได้หรือไม่ส่งเสริมมัน อันนี้คือประเด็นที่สองคำถามคือทำไมเราจึงรู้สึกง่วงนอนในขณะที่เราภาวนา ประเด็นที่สาม วิธีการแก้ง่วง เราง่วงนอนน่ะ เราอยากจะง่วงนอนอย่างนี้ตลอดไปไม่ใช่ เราปฏิบัติธรรมเราต้องเจริญไปทุกๆก้าวไปใช่ไหม ไม่ใช่ว่ามาแล้วหลับอีกแล้ว เฮ้ย แล้วเรามาทำไมอ่ะ ใช่ไหม เราก็หวังความก้าวหน้า ใช่ไหมครับ เราเรียนปหนึ่งเราเพราะเราอยากจะขึ้นปสอง นะมันจะต้องไต่ระดับไปเรื่อยๆ การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน พอพูดถึงว่าความง่วงปุ๊บมันจะเปิดประเด็นที่สาม วิธีการแก้ง่วง ตามที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้เนี่ยมีอะไรบ้าง เราเองเราจะหยิบยกวิธีการเหล่านั้นมาปรับใช้กับตัวเรา ข้อใดข้อหนึ่งหรือทั้งหมดเลยก็ได้แล้วแต่ครับ อันนี้คือประเด็นที่สาม และประเด็นที่สี่ ถ้าของพระพุทธเจ้ามันยาวไป นะ สมมุตินะ มันยาวไปจำไม่ได้เลย พระอาจารย์ก็เลยแถมให้เป็นประเด็นประการที่สี่ ประเด็นที่สี่ก็คือวิธีการจัดการกับความง่วง ใน ใน ในความรู้สึกในความเข้าใจง่ายๆว่าเราน่าจะมีวิธีง่ายๆอย่างนี้นะ ไม่จำเป็นต้อง เป๊ะทุกข้ออย่างพระพุทธเจ้าก็ได้ แต่ ไอ้วิธีการนี้ก็มาจากพระพุทธเจ้าแต่เอาเอาให้มันง่ายๆอย่างนี้ก็มีอยู่สี่ประเด็นนะ ดังนั้นก็จะได้ขยายความนะครับให้มากขึ้นกว่านี้เพื่อความเข้าใจในเรื่องของความง่วงต่อไปนะ เอาประเด็นที่หนึ่งก่อน ทำไมเราจึงรู้สึกง่วง ความรู้สึกง่วงนี้ไม่ได้หมายถึงความรู้สึกง่วงในขณะที่ว่าโอ้ สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วเราหลับดีกว่าไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันเป็นความรู้สึกง่วงในขณะที่เรากำลังภาวนาเรากำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่อะทั้งทั้งที่เรากำลังทำอยู่แต่ทำไมเรายังหลับ เนี่ยครับนี่คือเห็นไหมความง่วงนอนมันคือเรากำลังพูดถึงในในในบริบทของความง่วงนอนอย่างนี้ไม่ใช่ว่าสี่ทุ่มแล้วโอ้เหนื่อยแล้วฉันหลับแล้วโอเคอันนี้เราเข้าใจได้อันนี้เราเข้าใจแต่ไม่ใช่การภาวนาเราตั้งใจมาก แต่ทำไมเรามานั่งปุ๊บเอ้ยสักครู่นึง หลับแล้ว คอตกแล้วทั้งทั้งที่เราอยากให้เป็นอย่างนั้นไหมไม่เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเออใช่ไหมเราไม่อยากเลย แต่มันเป็นโดยอัตโนมัติเออมันเป็นโดยอัตโนมัติแล้วเราบางทีเราก็คุมไม่ได้แล้วเราก็ไม่รู้สึกตัวด้วยเราก็นึกว่าเรากำลังภาวนาแต่ที่ไหนได้ คอหักแล้วครับนี่ที่ท่านอาจารย์อาจารย์น่าสรยุทธ์พูดนะคอหักเลยเออนะฮะเออนะครับเออถ้าคอหักแรงๆหน่อยเราจึงจะสะดุ้งตื่นใช่ไหมเออแต่ถ้าคอหักเบาๆเราไม่รู้เรื่องเลย เห็นไหมครับอ้าวแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ความง่วงนอนในในความเข้าใจของนักวิทยาศาสตร์เขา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 มีงานเขียนบางอย่างที่เราอาจจะช่วยเข้าใจเรื่องนี้ในสิ่งที่เป็นรูปธรรมนะนะครับ โอเคงานวิจัยหรืองานทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าในสมองของเราเนี่ยนะครับเมื่อ อะดีโนซีนเนี่ยลดลงนี่นะครับเราจะ ตื่นนอนเออ อะดีโนซีนที่อยู่ในสมองของเราในในเขาเรียกว่าในก้ามประสาทสมองของเรานะพอมันลดลงนะครับมันลดลงเราจะรู้สึกตื่น อ่าเห็นไหมครับเออในขณะเดียวกันตรงกันข้ามเลย ถ้าถ้าอะดีโนซีนในในสมองของเรานั้นมันเพิ่มขึ้นครับ
โอ้
อ่าเพิ่มขึ้นนี่นะครับเราจะทำสิ่งที่ตรงกันข้ามคือง่วงนอน
โอ้
อ่าดังดังนั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าง่ายมากเลยที่เราจะเข้าใจเรื่องนี้อย่างเช่น เรากินกาแฟ เรากินกาแฟเราดื่มกาแฟเนี่ยเราเพิ่มคาเฟอีนเข้าไปครับเราเพิ่มเราดื่มเนี่ยครับดื่มกาแฟปุ๊บเนี่ยนะครับพอคาเฟอีนเข้าไปปุ๊บเนี่ยในร่างกายเรา
อืม อืม
มันไปยับยั้งครับ ไอตัวสาร อะดีโนซีนนี่นะครับ
อืม
อะดีโนซีนนี่แหละ
อืม
มันจะทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวย
อืม
มันไปยับยั้งไอตัวสารนี้ไอตัวที่อยู่ในหัวหัวเราเนี่ยนะครับมันไปยับยั้งเอาไว้มันก็เลยทำให้เรากระชุ่มกระชวย
อืม
อะดีโนซีนอ่ะมันมันไปยับยั้งมันมันไม่เพิ่มขึ้นแต่มันไปยับยั้งมันเอาไว้ โอ้คาเฟอีนอ่ะมันไปช่วยยับยั้งตัวนี้มันทำให้เรารู้สึกตื่น อ่าตรงกันข้ามเลยถ้าเราไปดื่มเหล้า ไปดื่มเหล้าครับไอ้เหล้าเนี่ยนะครับสุราเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการที่จะเพิ่มไอสารอะดีโนซีนตัวนี้ครับ
อืม
ทำให้เรา ดื่มเหล้าแล้วเนี่ยนะครับมันจะอยากจะง่วงนอน
ใช่
ช่วงแรกๆอาจจะสนุกเต็มที่นะฮะลืมความทุกข์ความเศร้าไปแต่หลังจากนั้นไม่นานมันจะรู้สึกง่วงนอนมากครับ
อืม
อ้าวเพราะอะไรเขาบอกเพราะมันไปเพิ่มตัวสาร
อ๋อ
อะ ดีโนซีนนี่แหละที่อยู่ในหัวเรานะครับมันไปเพิ่มมันทำให้เรา
อืม อืม
ง่วงนอนนะครับนอนไม่รู้จะอิ่มสักทีเพราะไอสารพวกนี้นะครับมันมันมันเพิ่มขึ้นดังนั้นพอเราตื่นปุ๊บนั่นก็หมายความว่าเราก็เข้าใจได้อ๋อเพราะว่าสารตัวนี้เนี่ยมันลดลงเพราะฤทธิ์เหล้าเนี่ยมันนะครับเออเห็นไหมมันพอมันลดลงเราก็รู้สึกตื่นขึ้นมาแต่อาจจะมึนๆหน่อยเห็นไหมครับเออเห็นไหมครับเออ
อืม อืม อืม
มาจากฤทธิ์เหล้าเห็นไหมครับดังนั้นนี่คือแง่มุมหนึ่งของการศึกษาในแง่ของ
อืม
งานทางวิทยาศาสตร์ที่เขาพยายามอธิบายว่าทำไมเราจึงรู้สึกง่วงนอน
อืม
มันจะมีอีกเยอะแยะมากมายแต่พอเราเรา
อืม
ศึกษาเรื่องเราเข้าใจเรื่องนี้ปุ๊บเราก็พอจับบางประเด็นได้แล้วว่าอ๋อมันมีสารอยู่ในหัวของเราที่มันขึ้นขึ้นลงลงมันก็เลยอ่ะเนาะเพราะมันจับต้องได้เรื่องเหล่านี้เห็นไหมครับนักวิทยาศาสตร์เขาเขาก็พยายามอธิบายว่าทำไมเราจึงง่วงนอนประมาณนี้นะครับนั้นอะดีโนซีนที่อยู่ในหัวของเราเนี่ยในสมองของเราลดลงทำให้เราตื่น
อืม อื ม อืม อืม
ในขณะเดียวกันถ้ามันเพิ่มขึ้นเราก็ง่วง ครับง่วงนอนอย่างนี้ครับเออเห็นไหมครับมันเป็นอย่างนั้น
อืม
อันนี้คือในแง่มุมที่หนึ่ง โอเคประเด็นที่สอง ทำไมเราจึงรู้สึกง่วงนอน อืมอ่านะครับ ทำไมเราจึงรู้สึกง่วงนอนง่วงนอนเนี่ยนะง่วง ง่วงนอนรู้สึกอยากจะนอน เคลิ้มเคลิ้มอยากจะหลับเนี่ยนะครับในช่วงของการภาวนานี่นะครับไม่ใช่เวลาอื่นนะแต่คือเวลาของการภาวนานะทำไมล่ะนะครับ
อืม
พระอาจารย์ว่ามันน่าจะมาจากอย่างนี้หนึ่ง เรานอนไม่เพียงพอ
อืม
เรานอนไม่เพียงพอครับพวกเราทุกคนสังเกตได้เลยเราทำงานมาทั้งวันอย่างนี้นะครับอ่าอาจจะนะครับเราก็นอนไม่เพียงพอวันวันก่อนที่เราจะมาทำงานอีกนะคือการที่ร่างกายเรามาสะสมความเหนื่อยล้าและการนอนไม่เพียงพออย่างนี้นานๆเนี่ยพอเรามานั่งปุ๊บครับเรามานั่งปุ๊บนะความสงบนะครับความโล่งความสบายมันมาเกิดขึ้นเนี่ยนะเราหลับไปทันทีเลย
อืม
อ่าเหมือนเหมือนมันเหมือนร่างกายเราเนี่ยนะครับมันมันมันปุ๊บมันปิดปุ๊บเพื่อที่จะ ซ่อมแซมร่างกายตัวเราเพื่อที่จะว่าเพราะว่ามันก็รู้ว่าเดี๋ยวมันจะต้องทำงานอย่างนี้ไงครับดังนั้นมันก็จะปิดสวิตช์ไฟตัวเองเพื่อที่มันจะได้ตื่นขึ้นมาทำงานต่อเพราะมันเหนื่อยล้ามากแล้ว
อื ม อืม อืม อืม
เหมือนกับเครื่องจักรที่ถูกใช้ มาตลอดทั้งวันแล้ว ดังนั้นก็ไม่แปลกใจทำไมเราจึงง่วงนอน ก็เพราะว่าเราเนี่ยนะครับทำงานมาทั้งวันใช้ร่างกายมาทั้งวันเนี่ยเรานอนก็ไม่เพียงพอ
อืม ใช่
มันก็ทำให้ร่างกายเรามันเหนื่อยล้ากับสิ่งที่เราทำอยู่แล้วครับ
อืม
มันก็เป็นธรรมชาติที่เรา
อืม
จะหลับได้ในขณะที่ภาวนา
ค่ะ
ประการที่สอง การทานอาหารมากเกินไป พระพุทธเจ้าให้เราพิจารณาการบริโภคอาหาร ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องเหล่านี้ การบริบริโภคอาหารที่มากเกินไปสิ่งที่ตามมาคืออะไร
อืม
อ่า ก็คือการย่อยอาหาร เห็นไหมครับ ในขณะที่เรากำลังภาวนาท้องเราก็ย่อยอาหารไปด้วยอย่างนี้เห็นไหมครับ เหมือนกับว่ามันทำงานหลายอย่างเหลือเกินเรากำลังจดจ่อภาวนาอยู่นะครับ
อืม
กำลังเพ่งความสนใจไปมากในขณะเดียวกัน ร่างกายเราก็กำลังย่อยอาหาร กรดต่างๆที่อยู่ในกระเพาะของเรากำลังย่อยอาหาร คือมันก็ทำงานไปพร้อมๆกัน เพราะเรากินอาหารอย่างหนักอย่างเยอะเลยเห็นไหมมันก็เกินโอเวอร์เกินไป
อืม
ร่างกายเราก็ต้องมาสู้มาเผาผลาญอาหารพวกนี้
อืม
โอ้โห มันก็คือเครื่องจักรร้อนๆนี่เองนะฮะ เออ เห็นไหม ที่มันจะต้องชักเดาตัวเองแน่นอนนะครับ เห็นไหม ดังนั้นอย่างเช่นการกินข้าวเหนียวอย่างเนี้ย กินอะไรที่น้ำตาลเยอะๆเนี่ย เราจะรู้สึกง่วงนอนเป็นพิเศษครับ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือประเด็นที่เป็นการทานอาหารที่มากเกินไป การฉันอาหารที่มากเกินไปเนี่ยเราเดาได้เลยว่าเดี๋ยวจะเจออะไร <laughs> นะครับ เออ นะฮะ ไอ้ความ ไอ้ความง่วงนอนนี่จะมายิ้มเลย เสร็จเรา เสร็จเรา ประมาณนั้นเลยนะฮะ สามก็คือ ช่วงของการปฏิบัติครับ มันไปตรงกับช่วงที่เราชอบนอน อ่า หมายความว่ายังไง หมายความว่าเช่น บางคนชอบงีบหลับ
อืม
ช่วงบ่ายสองบ้างบ่ายสามบ้างนะครับ เออ พอเรามาปฏิบัติธรรมปุ๊บครับ เรางีบหลับอย่างนี้มาเป็นเวลา สามปี สี่ปี ห้าปี หรือเป็นสิบปี
อืม
ร่างกายเราก็จดจำในเรื่องการหลับอย่างนี้แหละครับ ว่าถึงเวลานี้นะ มันก็จะงีบหลับ พอเรามานั่งช่วงเวลานั้นปุ๊บครับ มันก็อัตโนมัติเลยครับ ว่ามันเข้าล็อกเดิมเลย คือหลับแล้ว เออ เออ เห็นไหม เออมันเป็น
ความเคยชินนะคะ
ใช่ความเคยชิน
ใช่
เออ เพราะเราทำอย่างนี้ เราสอนมันอย่างนี้ให้กับมัน มันก็จำอย่างนี้มาเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
พอถึงช่วงนั้นปุ๊บหลับครับ คอหักทันทีเลย เออ เห็นไหม คอหักทันทีเลยเออ
อืม
เห็นไหม อันนี้แหละครับ ที่บอกว่านี่ก็คือประเด็นที่สามเลยเหตุผลที่สามเราโอ้
อืม
เพราะว่าการปฏิบัติของเราบางช่วงเวลาเนี่ยมันไปตรงกับช่วงนี้ใช่ไหมครับ ช่วงของการบางทีเราพักผ่อนมาอย่างนี้ แล้วความเคยชินเนี่ยนะ แล้วพอมันมาแมทกันปุ๊บครับ เออ มันตรงกันปุ๊บอ้าว
อืม
มันเข้าล็อกเดียวกันเลยคือนะครับ โดนความง่วง
ค่ะ
ง่วงนอนเข้าเล่นงานนะครับ ที่สี่ก็คือการหลับตาเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ มันบอกโดยธรรมชาติร่างกายรู้เลยทันทีว่าให้หลับครับ เออมีใครหลับโดยที่ลืมตาไหมมันก็คงไม่มีอ่ะเนาะเอออาจจะมีแต่มีน้อยมากครับบางคนอาจจะลืมตานี้แล้วก็หลับก็ได้นะ
ค่ะ น่าจะน้อย
แต่น้อยส่วนใหญ่นะเราหลับเรามักจะ
หลับ
ปิดลืมหลับตาปุ๊บเนี่ยนะโดยธรรมชาตินี่นะครับ เหมือนกับมันปิดสวิตช์ตัวเองเลย
อืม
ดังนั้นการนั่งภาวนาของเราเนี่ยครับเราหลับตาครับเราหลับตาเนี่ยนะครับมันกำลังบอกให้ร่างกายให้ปิดสวิตช์ตัวเองนะถ้าเราไม่มีสติพอเนี่ยนะครับใช่ไหมล่ะก็มันปิดเลยเหมือนกับมันปิดเหมือนกับมันปิดผ้าม่านน่ะให้รู้เลยว่าเดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้ว <laughs> เราจะออกจากห้องนี้แล้วอ่ะเนี่ยถ้าเราไม่มีสติพอใช่ไหมครับเออเราก็เคลิ้มหลับไปเลยครับนั่นนะเป็นธรรมชาติของมันมันเป็นอย่างนี้หลับตาปุ๊บเดี๋ยวก็หลับครับ
อืม
แต่ถ้าเราลืมตา เราก็ไม่หลับดังนั้นหลวงพ่อเทียนที่พูดถึงเรื่องว่าสอนเรื่องการเคลื่อนไหวใช่ไหมครับไม่จำเป็นจะต้องหลับตาใช่ไหมครับเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเพราะอะไรครับความง่วงนอนไม่มาหาคุณแน่นอนครับเพราะคุณลืมตาอยู่ตลอดครับ
จ้ะ
ใช่ค่ะ
เออเห็นไหมฮะเออเออเห็นไหมเพราะมันขยับนู่นนี่
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
การ
อืม
คสติ วิริยะพวกนี้เห็นไหมความรู้เนื้อเรื่องตัวมันอยู่ตลอดไม่เหมือนการหลับ หรือนั่งภาวนาโดยหลับครับเห็นไหมครับเห็นไหมมันข้อที่นี่แหละข้อที่สี่ก็คือการหลับตาเป็นธรรมชาติมันบ่งบอกว่าให้เราหลับครับ
อืม อืม
อ่าเห็นไหมครับอ่าข้อที่ห้าเหรอถ้าเราเรารู้สึกสงบหรือผ่อนคลายโดยธรรมชาติแล้วมันก็จะหลับโดยธรรมดา เราลองสังเกตก็ได้
อืม
ก่อนที่เราจะหลับนะเราจะรู้สึกเคลิ้มเคลิ้มหน่อยนะครับเคลิ้มเคลิ้มหน่อยเหมือนเหมือนอ่าเหมือนเหมือนเหมือนกับมาค่อยๆลง
ใช่ค่ะใช่ เหมือนเข้าสมาธิเลย
<laughs> เรื่อยๆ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 เนาะ หลับไปเลยหลับแบบเราไม่รู้ตัวด้วยนะอ่าแล้วหลับในขณะที่ยังนั่งอยู่ด้วยครับเรื่องของเรื่องคือไม่ใช่ว่าหัวโขกพื้นนะไม่ใช่ขนาดนั้นนะแต่มันหลับในขณะที่เรากำลังนั่งอยู่อะนะแต่ว่าจะเอียงซ้ายเอียงขวาบ้างเล็กน้อย
ใช่ ก็ว่ากัน
อ๋อ แต่นะฮะลองดูสิครับเพราะอะไรเป็นเพราะว่านะครับนะพอ เรากำหนดได้ระยะหนึ่งเนี่ยนะครับโดยธรรมชาติเห็นไหมมันจะเกิดความสงบและความผ่อนคลายและลึกๆในใจเราแล้วเรารู้สึก
อืม
ว่า ปลอดภัยรู้สึกปลอดโปร่งรู้สึกว่า
อืม
ไม่มีภัยที่จะต้องกลัวเราตัดความรู้สึกกังวลทั้งหมดออกไปเลยครับเรา
อืม อื ม
เราจึงพร้อมที่จะหลับแล้วครับแต่ถ้าใครที่มีสิ่งสิ่งอื่นนะอย่างเช่นคิดมากนะครับเออกลัวว่าคนนั้นคนนี้จะมาทำร้ายหลับลงไหมไม่ลงครับจะตรงกันข้ามเลย
อืม ตื่น
เออจะจะตื่นเลยทีนี้ครับเห็นไหมครับอ่าดังนั้นเนี่ยนะครับพอเราภาวนาปุ๊บเนี่ยได้สักครู่หนึ่งเราจะสงบสงบแล้วมันก็จะผ่อนคลายแล้วก็มันจะค่อยๆนะครับ
ตื่น อืม
ดิ่งลงสู่
อื
การหลับหรือความง่วงนอนโดยโดยอัตโนมัติ
ม อืม
ดังนั้นสติที่พระพุทธเจ้าพูดถึงเนี่ยจึงมีความสำคัญเห็นไหมสติวิริยะเนี่ยนะครับมันจึงเป็นตัวประคับประคองนะฮะไม่ให้ไม่ให้จิตเราที่มันสงบนี่แหละครับ มันเข้าไปสู่ภาวะของการง่วงนอนหรือการหลับครับอันนี้คือประเด็นที่สองคือทำ
อืม
ทำไมเราจึงง่วงนอนใน
อืม
การทำภาวนา
อืม
ด้วยเหตุผลเหล่านี้ประมาณห้าประการอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ก็จะทำให้เราเข้าใจโอ้มันก็มีสาเหตุมาจากเหล่านี้แหละไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหรือมีอยู่สองสามสาเหตุนี้แหละ
อืม จริงค่ะ จริง
มันประดาเข้ามานี่แหละมันก็เลยทำให้เรา
ใช่
โดน ไอ้ความง่วงนอนนี่แหละครับนะจูงจมูกอยู่เรื่อยเลยทุกครั้งเลยแล้วเราก็สบายใจด้วยนะเออนะอ่านะครับเอามาประเด็นที่สามครับ
อืม
แล้วพอเราเข้าใจถึงสาเหตุนะครับว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เอ๊ะแล้วมันมีวิธีในการแก้ยังไงนะที่จริงที่จริงนะนะครับนะประเด็นที่สองมันก็บอกอยู่ในตัวแล้วว่ามันมีวิธีแก้อยู่ในตัวแล้วใช่ไหมครับเราฟังปุ๊บเราก็พอเข้าใจได้ว่านะครับทางออกมันก็อยู่ในนั้นเหมือนกันละ
อืม อืม อืม
อันนี้มันอยู่ ประเด็นที่สามคือวิธีแก้ความง่วงตามตามที่พระพุทธเจ้านะครับได้สอนไว้นั่นก็หมายความว่า
อืม
ความง่วงเนี่ยนะครับมันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งของการภาวนาที่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับหมายความว่าใครหลุดพ้นจากความง่วงได้นั่นก็คือประตูแห่ง
อืม
นะครับ พระอรหันต์หรือนิพพานเปิดเลยทันทีครับดังนั้นไม่ใช่เล่นๆนะครับไม่ใช่เรียกว่าเราจะมาล้อเล่นกับความง่วงไม่ใช่นะแต่พระพุทธเจ้าใครที่รู้ทันความง่วงอยู่เหนือความง่วงขยี้ความง่วงให้อยู่ใต้เท้าได้คนนั้นคือชนะเลยทันทีเออคนนั้นคือถือเส้นชัยเลยทันที
อืม
อ่าเห็นไหมโดยมีตัวอย่างจากที่พระพุทธเจ้าไปสอนพระโมคคัลลานะที่บวชมาแล้วได้เจ็ดวัน
อืม
โดนความง่วงครับเล่นงาน โอ้พระพุทธเจ้าก็เลยไปสอนวิธีในการแก้ง่วง
อืม
นะครับดังนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องเจอแล้วก็จะต้องเอาชนะพระอาจารย์เห็นในจุดนี้แหละครับว่าเราเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาเราเป็นกัลยาณมิตรกันอันไหนแนะนำได้นี่แหละครับคือสิ่งที่ควรจะแนะนำกันนะครับเพื่อให้เราก้าวไปอีกหนึ่งสเต็ปประมาณนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
โอเคเรามาดูนะประเด็นที่สามคือวิธีแก้ง่วงตามที่พระพุทธเจ้านะครับได้สอนนะครับพระโมคคัลลานะเอาไว้
อืม
อ่านะครับนะซึ่งก็ยังเป็นวิธีการที่เป็นวิทยาศาสตร์มากๆแล้วใช้ได้ด้วยมันน่าทึ่งตรงนี้แหละครับนะไม่ได้พึ่งความเชื่อแต่เข้าใจเรื่องเหล่านี้ด้วยเหตุด้วยผลครับ
อืม อืม
ประการที่หนึ่งพระพุทธเจ้าสอนนะครับพระโมคคัลลานะในขณะที่ท่านง่วงง่วงนอนครับพูดง่ายๆเลยง่วงนอนมากเลยนึกสภาพก็คือน่าจะคอตกเหมือนกันเลยฮะเออเออเออนะครับลองนึกสภาพเหมือนกันเราเลยพระพุทธเจ้าก็คงจะมาอยู่ข้างๆนั่นแหละครับบอกว่าเออท่านโมคคัลลานะอ่าถ้าให้ผู้ภาษาเข้าใจง่ายๆท่านโมคคัลลานะ ท่านกำลังมายืนอยู่ประตูแห่งการจะได้เห็นอมตะธรรมของเราตถาคตแต่เพราะมีความง่วงนี่แหละที่เธอกำลังเผชิญอยู่ เธอจะถอยหรือเธอจะสู้อ่าคงจะเป็นลักษณะเนี้ยอ่าถ้าเธอจะข้ามพ้นตรงนี้มานี่ลงมาฟังเรานะอย่างนี้ประมาณนั้นแน่นอนแหละครับโอ้พระโมคคัลลานะก็คงจะโอ้ตื่นเต้นน่าดูเลยเฮ้ยเออ เหมือนเหมือนมีอะไรมามัดขาตัวเองเอาไว้แต่พระพุทธเจ้ากำลังมาสอนให้แกะเชือกนั้นตัดเชือกนั้นออกแน่นอนแน่นอนว่า พระโมคคัลลานะต้องตื่นเต้นแล้วก็ต้องอยากจะฟังแน่นอนแม้แต่พวกเราเองก็น่าสนใจนะครับลองจะหนึ่ง พระพุทธเจ้าแนะนำอย่างนี้ครับ เมื่อเธอมีสัญญาอย่างไรอยู่ ความง่วงนั้นย่อมเข้างาครอบงามได้เธอพึงทำในใจซึ่งสัญญานั้นผู้ให้เข้าใจง่ายๆข้อที่หนึ่งว่า เมื่อเรามี สัญญาหรือเรามีสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้อยู่แล้วแต่มันง่วงในขณะภาวนาเนี่ยนะให้เรากลับมาที่สัญญาหรือสิ่งที่เราเนี่ยครับได้เคยบอกกับตัวเองเอาไว้ อ่าเอ้าอย่างเช่น อย่างเช่นนะพอเราง่วงนอนคุณโยมสองท่านนี่นะครับนะพอเราง่วงนอนปุ๊บเราก็นึกย้อนกลับไปโอ้ก่อนที่เราจะมาปฏิบัติธรรมเราได้แพลนเราได้วางงานให้คนนั้นคนนี้ทำนะเห็นไหมโอ้เราได้เซตงานของเรามาตั้งหลายวันแล้วนะเราจะไม่ยอมแพ้อะไรกับความง่วงนี่เนี่ย พอเรานึกอย่างนี้ปุ๊บเหมือนกับเราได้ยาชูกำลังเลยเราจะฟิตขึ้นมาอีกทีเลยทันทีเพราะว่าโอ้ ความสัญญาที่เราเราเรากลับไปที่ต้น ครั้งแรกแล้วที่เรานึกกันไปมาปฏิบัติธรรมเห็นไหมครับทั้งทั้งที่มีเรื่องเยอะแยะมากมายแล้วนะแต่เราแพลนเอาไว้ตั้งแต่ว่าเราตั้งใจขนาดนั้นเนี่ยนะเพื่อที่จะให้มาถึงจุดนี้ แล้วอยู่ๆเราจะมาเดิน เจอความง่วงเล่นงานตอนเนี่ยเกณฑ์จะชนะอยู่แล้วเนี่ยนะ เห็นไหมครับพอเรานึกอย่างนี้ปุ๊บความฮึกเหิมพลังใจมันจะมาทันทีเลยเห็นไหมสัญญาในที่นี้แหละครับเออเห็นไหมครับนะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องสร้างขึ้นเอง อ่าเห็นไหมครับสร้างขึ้นเองเห็นไหมครับอ่าอย่างเช่นพวกเรากำลังฟังอาจารย์พูดอย่างนี้วันพรุ่งนี้สมมติวันพรุ่งนี้อาจารย์ไม่อยู่เพราะเราปฏิบัติธรรมพวกความง่วงนอนเห็นไหมเล่นงานเราเราก็นึกถึงเรื่องเหล่านี้เราโอ้นะครับเราอุตส่าห์บอกสามีว่าเราจะไปปฏิบัติธรรมนะเราบอกเลยลูกนะว่าเราจะไปปฏิบัติธรรม อ่านะครับ เราจะไม่ยอมแพ้กับความง่วงนี้ไม่ได้ เห็นไหมลองนึกตอนนี้แค่นึกเท่านั้นนะเราตื่นทันทีแล้วครับเราสะดุ้งมาทันทีเลยนะเพราะอะไรเพราะเราตั้งใจดีมาตั้งแต่เริ่มเราไม่ใช่ลอยๆแล้วก็มานั่งปุ๊บแล้วก็ปฏิบัติธรรมไม่ใช่ครับแต่เราทุกคนต่างก็คิดวางแผนเรื่องนี้มาทำอย่างเป็นระบบ เนี่ยอย่างโยมเมย์เห็นไหมครับเป็นประธานโอ้นะครับถ้าเราเป็นประธานเราไม่มาแล้วคนอื่นที่นะครับเขาเป็นคณะกรรมการเห็นไหมเขาจะมีความรู้สึกเหมือนกับเราไหมมันบางคนก็มีแต่เพราะเราเป็นประธานถ้าเราไม่นำหน้าเราไม่ทำก่อนคนอื่นเขาความรู้สึกเหล่านี้ก็จะ อาจจะไม่เท่าเราแต่เพราะเราเป็นประธานเราก็เหมือนกับแม่ ตีสี่ตีห้าลุกโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องปลุกเลยไม่ต้องมีไอ้มือถือปลุกเลย ทำไมครับเพราะความรู้สึกนี้มันอยู่ในความรู้สึกใจเลือกในหน้าที่ เช่นเดียวกันครับมันจะมีกับว่าสัญญาเหล่านี้มันอยู่ลองนึกย้อนกลับไปปุ๊บตื่นทันทีครับ ไอ้ความอยากนอนนี่นะ ความที่โอ้ยขออีกสักห้านาทีเถอะขออีกสิบนาที เฮ้ยวันนี้ไม่ทำงานนะนะครับขออีกสักนิดหนึ่งไม่ได้ครับเพราะเดี๋ยวลูกจะตื่นเดี๋ยวลูกจะกินข้าวเดี๋ยวลูกจะไปโรงเรียนโอ้ประดาเข้ามาเลยทีนี้เอ้ยความง่วงหายไปไหนเลยทีนี้ นี่ฮะมันเป็นอัตโนมัติคือไอ้พวกสัญญาเหล่านี้มันเป็นประโยชน์พระพุทธเจ้าก็เลยบอกกับพระโมคคัลลานะโอ้มา เนี่ยครับ เนี่ยครับให้เธอเนี่ยนึกย้อนกลับไปที่เรื่องสัญญาต่างๆเนี่ยที่เธอว่าอย่างใช่พระโมคคัลลานะโอ้ตั้งใจมากในการหาครูบาอาจารย์โมคคัลลานะ เธอไปพบกับท่านสัญชัยเห็นไหมครับได้บอกกับพระสารีบุตรด้วยกันว่าเนี่ยเธอทั้งสองเนี่ยนะจะแยกย้ายกันไปเดี๋ยวเจอครูบาอาจารย์นี่นะครับได้ฟังธรรมแล้วนะอย่าลืมมาบอกกันพอได้ครูบาอาจารย์ที่ดีแล้วมาเจอพระพุทธเจ้าได้บวชแล้วแล้วก็ได้มาภาวนาเพื่อที่จะเข้าสู่ประตูแห่งอมตะธรรมแล้วนี่นะครับแล้วต้องมาเจอกับความง่วงนิดเดียวแค่นี้แล้วทำเป็น อ่อนระทวยสู้ไม่ไหว เห็นไหมครับเออตอนนี้พระพุทธเจ้าก็มา มาบอกมาชี้ทางทำไมมันเราไม่ฮึกเหิมอ๋อลุกขึ้นเห็นไหมเออมันสัญญาเห็นไหมคือคือเหล่านี้มันมันเหมือนกับมันเป็นยาชูกำลังให้ให้ท่านนี่แหละ เห็นไหมครับจากที่ง่วงนอนครับสะบัดความง่วงนอนเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะนี่คือสัญญา อ้าวนะครับสองก็คือนะครับพระพุทธเจ้าถ้าวิธีนี้ยังไม่ได้ผลนะโอ้โหวิธีนี้ยังไม่ได้แหมความง่วงมันก็เกินไปนะพระพุทธเจ้าว่านี่เอา